เมื่อสิ้นฤดูมรสุมในเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระยาตากรวบรวมกำลังพลได้ ห้าพัน คน ยกทัพเรือออกจากจันทบุรี มุ่งหน้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยา บันทึกประวัติศาสตร์น่าสำคัญของชาติไทย หนึ่งในปฐมบทของการใช้กำลังรบทางเรือ ทำสงครามกู้ชาติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในการใช้สมุทธานุภาพ อันคือการใช้อำนาจกำลังอำนาจ หรือศักยภาพของชาติทางทะเล ให้เกิดประโยชน์ตามที่ต้องการ ซึ่งกำลังทางเรือนั้นก็ยังสามารถขยายอำนาจจากทะเลขึ้นสู่ฝั่ง ตามที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการกู้ชาติเป็นผลสำเร็จ ทรงตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานี โดยโปรดให้สร้างพระราชวังณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันคือพระราชวังเดิม ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพเรือในปัจจุบัน ต่อเนื่องมาถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ สงครามอานามสยามยุทธที่เกิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม หนึ่งในกำลังรบที่ทรงใช้ก็คือ การใช้กองทัพเรือ ยกพลเรียบอ่าวไปตีเมืองฮาเตียนหรือพุทธไทยมาศ โดยนำทหารจากกรุงเทพและหัวเมืองริมชายฝั่งรวมประมาณ สองหมื่น คนเข้าทำศึก พระองค์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์เป็นแม่ทัพใหญ่คุมกองทัพเรือ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารเรือเป็นพระองค์แรกหลังจากได้รับพระราชทานบวรราชาภิเษก และทรงดำรงตำแหน่งนี้อยู่จนตลอดพระชนชีพและในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงวางรากฐานด้านเรือรบเป็นที่ประจักษ์ เริ่มเปลี่ยนจากเรือใบเป็นเรือกำปั่นไฟ และทรงจัดขึ้นเป็นกรมที่เรียกว่า กรมอรสุมพล นับเป็นปฐมบทของกรมทหารเรือไทย จนเข้าสู่เวลาแห่งการรับมือกับลัทธิล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงให้ความสำคัญต่อการป้องกันประเทศทางทะเล พระราชทานเรือรบและทรงจัดสร้างป้อมพระจุลจอมเกล้าใช้ในการรับมือ แม้ต้านทานได้ไม่หมดสิ้น แต่ก็เป็นการสูญเสียที่ไม่สูญสิ้น นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงกองทัพเรือเยี่ยงสากล ทรงส่งพระราชโอรสไปศึกษาการทหารเรือยังประเทศที่เป็นต้นแบบของการทหารเรือ และเมื่อทรงสำเร็จการศึกษา ทรงกลับมาพัฒนาเปลี่ยนแปลงกองทัพเรือของไทย ได้ตามพระราชประสงค์ ก่อกำเนิดรากแก้วแห่งราชนาวี ภายใต้การกำหนดทิศนำพาการทหารเรือ โดยองค์เสด็จเตี่ย พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ในช่วงเวลานั้นจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ทรงเป็นอีกหนึ่งในกำลังสำคัญ ที่วางรากฐานกองทัพเรือในหลายๆด้าน ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงทหารเรือ ทรงมีส่วนสำคัญที่ทำให้องค์เสด็จเตี่ย วางรากฐานโรงเรียนนายเรือใหม่ได้สำเร็จ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโรงเรียนนายเรืออย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่หก ทรงสนับสนุนกิจการทหารเรือ ด้วยทรงผลักดันให้เกิดความยั่งยืน มีความเป็นปึกแผ่น ด้วยทรงให้จัดหาเรือรบจากชาติตะวันตกที่มีความทันสมัยได้แก่ เรือหลวงพระร่วง ทรงร่วมสร้างสรรค์กองทัพเรือให้มีหลักการและแนวทางปฏิบัติด้วยองค์ความรู้ผ่าน ราชนาวิกสภา ทรงสร้างฐานที่มั่นคง ด้วยพระราชทานที่ดินอำเภอสัตหีบ ให้เป็นฐานทัพของกองทัพเรือ ทรงกำหนดให้กองทัพเรือเป็นราชนาวี และพระราชทานธงราชนาวีอันสง่างาม เป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาของเหล่าทหารเรือจวบจนปัจจุบัน การเสริมสร้างกำลังทางเรือและความสนพระราชหฤทัยในความเข้มแข็งของกองทัพเรือ ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด เป็นสิ่งที่ทำให้ก่อเกิดความเข้มแข็งของกองทัพเรือเป็นอย่างมาก จนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ในหลวงรัชกาลที่แปด แม้เป็นเวลาไม่นานนัก พระองค์ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงสนพระราชฤทัยต่อกิจการทหารเรือและในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงพระราชทานแนวคิดอันเป็นอุดมคติที่ฝังแน่นอยู่ในจิตใจของเหล่าทหารเรือจวบจนปัจจุบัน ด้วยพระราชทาน เรือของพ่อ และทรงผูกพันต่อกิจการทหารเรือผ่านเรื่องราวมากมายตลอดรัชสมัย จวบจนสุดท้ายของพระชนชีพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ พระองค์ทรงสืบสานรักษาต่อยอดจากพระราชบิดา พระราชทานแนวทางให้ทหารทำหน้าที่เคร่งครัดมากขึ้น รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชน ภายใต้พระราโชบาย จิตอาสาพระราชทาน รวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงงานอุทิศพระองค์เพื่อประเทศชาติซึ่งกองทัพเรือได้มีโอกาสถวายงานมาอย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงความผูกพันความจงรักภักดีที่ไม่เสื่อมคลาย จากหัวใจของเหล่าทหารเรือ ราชนาวีเป็นหน่วยงานหลักที่ยึดมั่นในชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ อันส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศ และความผาสุกของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถาบันพระมหากษัตริย์อันทรงคุณค่า ผูกพันต่อคนไทยมาอย่างยาวนาน หนึ่งในเสาหลักที่สำคัญ ที่เราต้องร่วมกันพิทักษ์รักษา สำหรับเหล่าทหารเรือนั้น จะขอยึดมั่นด้วยคำที่ว่า เทิดไว้เหนือเกล้า ของเราเหล่าราชนาวีตลอดไป